ตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่าสาวงามที่เป็นตัวเต็งอยู่นะตอนนี้เลยนะคะ นั่นก็คือทางด้านของวีนาปวีนาสิงห์ Miss Universe สระบุรีปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมโอ้โห เรียกได้ว่าทางด้านของวีนานะคะ ไม่เคยทำให้แฟนๆนางงามเนี่ยได้ผิดหวังเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะล่าสุดเลยเนี่ยทางด้านของแม่พิชชี่ค่ะ ได้มีการออกมาแชร์โพสต์นะคะที่ทางด้านของเพจอย่างไม่มงจะงงมาก ได้มีการแชร์เว็บไซต์ของไบทีวีค่ะคุณผู้ชมคะในการเปิดดวงทางด้านของวีนานั่นเองนะคะ โดยมีข้อความว่าราศีดวงมงลงจักรวาลวีนาเกิดราศีเมษดวงช่วงดีโดดเด่นการงานปังมีโอกาสโด่งดังลือลั่นจักรวาลนั่นเอง ซึ่งก็มีเนื้อหานะคะว่าใกล้เข้ามาแล้วสำหรับวัน final ของ Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบห้า งานนี้หลายคนเนี่ยก็ลุ้นหรืออาจจะไม่ลุ้นเลยก็ได้ เพราะดาวเด่นรอสวมมงมีอยู่ไม่กี่คน หนึ่งในนั้นคือวีนาที่เธอเนี่ยเป็นนักสู้ที่แท้จริง ขอให้ความพยายามของเธอไม่ทรยศ ซึ่งตรงกับดวงของราศีเมษที่ช่วงนี้เนี่ยมีดวงสำเร็จดี มีโอกาสทองที่รอให้คว้ามาเชยชมซึ่งดวงช่วงนี้ของราศีเมษนะคะ ถือว่ามีความเคลื่อนไหวที่โดดเด่นโดยเฉพาะเรื่องการงานแล้วก็ชื่อเสียง ดาวประจำราศีเมษเนี่ยมีพลังมากขึ้นในช่วงนี้ทำให้คนราศีเมษมีความกล้าลุยและมุ่งมั่นเป็นพิเศษ ดาวการงานและดาวสังคมส่งผลดีทำให้ชื่อเสียงความโดดเด่นและโอกาสในการเป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้น ส่วนทางด้านการงานแล้วก็การแข่งขันเนี่ยมีเกณฑ์ได้แสดงศักยภาพจนคนอื่นยอมรับ เหมาะกับงานที่ต้องใช้การแข่งขัน งานประกวดการนำเสนอผลงาน หรือโปรเจกต์ที่ต้องเด่นออกมาจากคนอื่นใครที่ทำงานด้านสื่อศิลปะงานบันเทิงหรืองานที่เกี่ยวกับการพูดการเจรจา มีโอกาสโด่งดังหรือเป็นที่จับตามอง หากมีการสอบแข่งขันหรือประกวดใดๆเนี่ยช่วงนี้ดวงส่งเสริมให้มีโอกาสชนะสูงถ้าเตรียมตัวมาดีนั่นเองค่ะ ซึ่งทางด้านของแม่พิชชี่นะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้อีกด้วย บอกแล้วว่าปีนี้เนี่ยชีมากับดวงไม่ใช่แค่เดือนเกิดแต่คือผลรวมดวงวันเดือนปีเกิดทั้งหมด ปีนี้เนี่ยคือปีที่ดีที่สุดในชีวิตของวีนานั่นเองนะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับค่ะ ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายอีกแล้ว บางก็บอกนะคะว่ามาถูกที่ถูกทางจริงๆ ปีนี้ต้องยอม และทุกคนเนี่ยคาดหวังอะไรใหม่จากการมาครั้งที่สี่ ซึ่งมันก็ใหม่จริงๆ แปลกใหม่เป็น New Era จริงๆ ลอสอนเลือกปีถูกต้องปังมากค่ะแม่ชี เหมือนเป็นแหล่งรวมใจของชาวนาวีรอบตัววีนาหมุนด้วยความรักนึกถึง เทพีอาเธอร์เทพีแห่งรัก โอ้โห คุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะ ก็คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะ ที่ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลังจากที่ทางด้านของเว็บไซต์ไบทีวีค่ะ ได้มีการออกมาเปิดดวงชาวราศีเมษนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมซึ่งก็เป็นราศีของวีนานะคะ โอ้โห งานนี้เนี่ยจะปังขนาดไหน ซึ่งการดูดวงนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่างานนี้เนี่ยทางด้านของวีนานะคะ จะสามารถคว้ามงมาครองได้สำเร็จหรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีละค่ะ